ในบรรดารถถังยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง หากมีรถถังคันใดที่สะท้อนถึงแนวคิดการศึกของฝรั่งเศสได้ดีที่สุด รถถังคันนั้นคือชา B หนึ่ง รถถังหนักที่ออกแบบด้วยปรัชญาการรบตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่กลับต้องเผชิญสงครามสมัยใหม่ที่เร็วเกินกว่าที่มันถูกสร้างมาเพื่อรับมือ ชา B หนึ่ง คือหนึ่งในรถถังฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อว่าเกราะหนา อึด และทรงพลังที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แม้สุดท้ายฝรั่งเศสจะพ่ายแพ้ต่อเยอรมันอย่างรวดเร็ว แต่ตัวรถเองกลับแสดงประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ จนฝ่ายเยอรมันยังยอมรับว่า เจ้านี่มันแข็งราวกับก้อนหิน ต้นกำเนิดของชา B หนึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยฝรั่งเศสต้องการรถถังหนักสำหรับทำลายป้อมสนามเพลาเทาะมากกว่าสู้กับรถถัง จึงออกแบบให้มีเกราะหนา อาวุธหนัก และความทนทานเป็นหลัก นี่ทำให้ชา B หนึ่ง กลายเป็นรถถังสนับสนุนทหารราบที่มีอาวุธสองแบบในคันเดียว ทั้งปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า มอมอ ที่ยึดติดกับลำตัวรถ และปืน สี่สิบเจ็ด มอมอ บนป้อมปืนสำหรับต่อสู้รถถังศัตรู หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของชา B หนึ่ง คืออาวุธหลัก เจ็ดสิบห้า มอมอ ที่ติดอยู่ในตัวรถ ใช้สำหรับยิงกำแพงและบังเกอร์ มีอำนาจทะลุทะลวงสูงมาก แต่ข้อจำกัดคือไม่สามารถหันลำกล้องเองได้ ต้องหมุนรถทั้งคันเพื่อเล็ง กระนั้นเมื่ออยู่ในมือพลาขับชำนาญ มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังมาก ส่วนปืนรอง สี่สิบเจ็ด มอมอ บนป้อมปืน ก็ถือว่าแรงที่สุดอันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สามารถยิงทะลุรถถังพันเซอร์หนึ่ง สอง และแม้แต่ สาม ได้อย่างสบาย เพียงแต่มีปัญหาคือ พลังขับต้องทำทุกอย่างคนเดียว ทั้งบังคับการ เล็ง ยิง สื่อสาร ทำให้ภาระงานหนักจนประสิทธิภาพลดลงเวลารบจริง บทบาทของเกราะก็เป็นอีกอย่างที่ทำให้ชา B หนึ่ง โด่งดัง มันมีเกราะหนาถึง หกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถือว่าโหดที่สุดคันหนึ่ง รถถังเยอรมันส่วนใหญ่ไม่สามารถยิงทะลุได้ โดยเฉพาะพันเซอร์สามและ สี่ ช่วงแรก ทหารเยอรมันมีบันทึกหลายครั้งว่าพวกเขายิงใส่ชา B หนึ่ง แล้วกระสุนเด้งเหมือนยิงก้อนหิน สิ่งนี้ทำให้รถถังฝรั่งเศสกลายเป็นเหมือนปีศาจเกราะเหล็กในสายตาฝ่ายตรงข้าม อย่างไรก็ตาม แม้ตัวรถจะดีมาก แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของชา B หนึ่ง กลับอยู่ที่ระบบกองทัพฝรั่งเศสเอง พลังขับต้องทำหน้าที่มากเกินไป ระบบสื่อสารไม่ดี วิทยุไม่เพียงพอ รถกินน้ำมันมาก เคลื่อนที่ช้า และการบังคับบัญชาของฝรั่งเศสในเวลานั้น ล่าช้าไม่ทันยุทธศาสตร์บลิตสครีกของเยอรมัน นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชา B หนึ่ง ทำผลงานดีเป็นรายคัน แต่แพ้เมื่อมองในระดับกองทัพในยุทธการปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบ ชา บี หนึ่ง หลายคัน สร้างผลงานที่น่าจดจำที่สุด หนึ่งในนั้นคือรถถัง บี หนึ่ง บิส ชื่อเออร์ ที่ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สามารถทำลายรถถังเยอรมันได้ถึง สิบสาม คัน ภายในวันเดียว พร้อมทั้งถูกยิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นัด แต่ไม่มีนัดใดทะลุเกราะ นี่เป็นหนึ่งในหลักฐานว่าชา บี หนึ่ง นั้นแข็งแกร่งเพียงใด หากอยู่ในมือพลประสบการณ์ดี และมีสถานการณ์สนับสนุนที่เหมาะสม เมื่อฝรั่งเศสพ่ายแพ้ เยอรมันยึดชา บี หนึ่ง ไปกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คัน แปลงชื่อเป็น Panzerkampfwagen บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เอฟ และนำไปใช้ในภารกิจรอง เช่น ป้องกันค่าย ลาดตระเวน หรือดัดแปลงเป็นรถพ่นไฟ แม้ตัวรถจะดี แต่ลักษณะการเคลื่อนที่ช้า ใช้น้ำมันมาก ทำให้ไม่เหมาะสำหรับแนวหน้าในสงครามเชิงรุกแบบเยอรมัน สุดท้ายชา บี หนึ่ง กลายเป็นตัวอย่างของรถถังที่ดีมาก แต่แพ้เพราะระบบ ไม่ใช่แพ้เพราะประสิทธิภาพรถถังด้อยกว่าเลย หากกองทัพฝรั่งเศสมีการประสานงานที่ทันสมัยกว่านี้ มีวิทยุเพียงพอ และรวมกำลังรถถังเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างออกไป แต่ในประวัติศาสตร์จริง ชา บี หนึ่ง ก็ยังคงถูกจดจำในฐานะรถถังที่แข็งแกร่ง ยิงแรง และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความสามารถด้านวิศวกรรมของฝรั่งเศสก่อนสงครามล่มสลาย